ซื้อรถเบนซ์มือสองมาปั้นเอง กับซื้อรถสวยพร้อมใช้มีการันตี ขับฟรี แบบไหนดีกว่ากัน วันนี้ผม WIN CAR จะมาแนะนำนะบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการปั้นรถเบนซ์มือสองสำหรับคนที่อยากจะซื้อมาปั้นเอง อยากจะซื้อในราคาที่ถูกกว่าประหยัดกว่า อย่างเช่นรถเบนซ์ E-Class อี สองห้าศูนย์ ซี จี ไอ ที่ผลิตในช่วงปี สองพันสิบ ถึงปี สองพันสิบสอง ป้ายแดง สี่ ล้านกว่า ตอนนี้เหลือราคาประมาณ สี่แสน ถึง ห้าแสน บาท ถ้าคุณอยากจะซื้อมาปั้นเองนะ ราคาประมาณ สี่แสน คุณก็สามารถที่จะซื้อได้ ซึ่งคุณจะเตรียมงบปั้นประมาณสัก สองแสน ถึง สามแสน บาท ให้เอาง่ายๆ ให้เอาเลขกิโลเป็นหลัก สมมุติว่าคุณซื้อเลขไมล์ แสนห้า ก็ให้คุณเตรียมเงินประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทในการปั้น อ่า อย่างเช่น การเปลี่ยนปั๊มน้ำ วาล์วน้ำ ท่อน้ำ ซ่อมกล่อง อี ซี ยู เปลี่ยนเฟือง Advance อ่า เปลี่ยนช่วงล่าง เปลี่ยนโช้ค เปลี่ยนลูกหมาก เปลี่ยนเหล็กกันโคลง อ่า พวกนี้เนี่ยจะใช้เงินอยู่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ถ้าคุณได้รถสวย รถสภาพดี คุณก็ได้ปั้นน้อย อ่า แต่ถ้าหากว่าคุณได้รถที่ เขา ใช้งานหนัก ไม่ได้ซ่อม อ่า บางทีนะ แสนห้าหมื่นบาทอาจจะไม่พอ แต่ที่ทั้งนั้นรวมทั้งหมดน่าจะไม่เกิน สามแสน บาท เท่ากับว่าซื้อประมาณ สี่แสน เตรียมงบคร่อม สามแสน ก็จบที่ประมาณ เจ็ดแสน ก็ถือว่าจบสวย แล้วก็ใช้เวลาในการปั้นเนี่ยประมาณ สาม เดือนถึง หก เดือน ซึ่งคุณจะต้องไปอู่ไปร้านอะไร บางทีอาจจะไปในส่วนของร้านช่วงล่าง หรือไปอู่เครื่อง อู่สี ร้านสปาทุกอย่างคุณจะได้ไปด้วยตัวเอง ซึ่งจะใช้เวลาประมาณ สาม เดือนถึง หก เดือน เหมาะกับคนที่มีเวลา แล้วก็เหมาะกับคนที่ ชอบ มีประสบการณ์เกี่ยวกับการปั้นรถ อยากจะมีความสุขกับการปั้นรถถือว่าเหมาะมาก ทีนี้มาดูส่วนของถ้าหากว่าซื้อกับอู่ที่เขาเต็นท์ที่เขาปั้นแล้วเป็นรถพร้อมใช้แล้วก็มีการันตี ขับฟรีด้วย อย่างเบนซ์ วี ไอ พี เนี่ย คุณก็เอาไปขับหล่อๆได้เลย ซื้อวันนี้ก็ขับวันนี้ได้เลย เอาไปขับโกโก้ได้เลย ไม่ต้องซ่อมเครื่อง ไม่ต้องซ่อมเกียร์ ไม่ต้องซ่อมเครื่องยนต์ ไม่ต้องทำสี ไม่ต้องทำสปา เพราะว่าเขาทำให้หมดแล้ว ซึ่งราคามันอาจจะพอๆกันนั่นก็คือเขาอาจจะขายราคาประมาณสัก หกแสนเก้าหรือ เจ็ดแสน เอาสมมติราคาเท่ากัน แต่คุณก็ประหยัดเวลามากกว่า ใช้เงินเท่ากัน แต่คุณประหยัดเวลามากกว่า และมีการการันตี ที่ ระหว่างคุณใช้งานคุณก็ไม่ต้องจ่าย แต่ถ้าหากว่าคุณปั้นเองเนี่ยไม่มีการันตีนะ อันนี้คุณต้องจ่าย ฉะนั้นเนี่ยข้อดีของการปั้นรถเอง คุณมีความสุข คุณได้เรียนรู้ประสบการณ์ แล้วก็คุณได้ใช้เวลาศึกษาหาความรู้ ตลอดจนถ้าหากว่าคุณซ่อมดีนี่บางทีมันอาจจะประหยัดกว่า แต่ข้อเสียก็คือ คุณไม่มีวารันตี ซึ่ง ทั้งสองแบบนี้จริงๆแล้วมันดีคนละอย่าง มันเหมาะกับคนไม่เหมือนกัน ถ้าคุณชอบความ ตื่นเต้นสนุกสนาน อยากจะมีประสบการณ์ในการขับขี่รถเบนซ์แล้วก็อยากซื้อได้ราคาถูก มีความรู้เรื่องรถเบนซ์ชอบไปอู่ ชอบการศึกษาหาความรู้การปั้นรถก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ น่าทำและก็สามารถที่จะทำได้เลย ส่วนคนไหนที่ชอบสะดวกสบาย ไม่ชอบวุ่นวาย ไม่ชอบมีปัญหา ต้องการความสุขต้องการ ให้คนนั้นบริการครบจบในที่เดียว คุณก็สามารถจะเลือกซื้อรถเบนซ์จากเต็นท์ที่เขา ปั้นเป็นรถสวยพร้อมใช้ทันที และสำหรับท่านใดที่ต้องการข้อมูลเกี่ยวกับรถเบนซ์มือสองหรือสอบถามปัญหารถเบนซ์คุณก็สามารถที่จะพิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้ ผม WIN CAR ก็จะช่วยหาคำตอบให้คุณ เพื่อช่วยทำให้คุณนั้นประหยัดเงินประหยัดเวลาและก็มีความสุขมากกว่า ผม WIN CAR ผู้นำสนับสนุนให้คนไทยรู้ก่อนใช้รถมือสอง